Bullbuster เป็นอนิเมะที่สร้างจากนิยายไซไฟความยาว 3 เล่มจบ ผลิตโดย Studio NUT สตูดิโอที่สร้าง Deca-dence และบันทึกสงครามของยัยเผด็จการครับ Bullbuster เป็นเรื่องราวของนักออกแบบหุ่นยนต์หนุ่มไฟแรงผู้คลั่งไคล้การ์ตูนหุ่นยนต์เข้าเส้น ด้วยหน้าที่การงานจึงต้องย้ายไปประจำอยู่บริษัทเล็กๆที่ชื่อนามิโดเมะครับ นามิโดเมะเนี่ยทำหน้าที่กำจัดสัตว์รบกวนบนเกาะริวกัง เกาะริวกังเนี่ยเกิดปัญหาสัตว์รบกวนจนชาวบ้านไม่สามารถอยู่อาศัยได้ครับ บริษัทรับกำจัดสัตว์รบกวนเนี่ยเราพบเห็นได้ทั่วไปครับในโลกความจริง ไม่ว่าจะกำจัดหนูกำจัดมดกำจัดแมลง หรือบริษัทต่างประเทศเนี่ยก็จะมีรับกำจัดกระรอกแรคคูนอะไรพวกนี้ครับ แต่สัตว์รบกวนบนเกาะริวกังเนี่ยมันไม่ใช่แค่สัตว์ธรรมดา มันเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ บางตัวสูงกว่าตึก2ชั้นอีก บริษัทนามิโดเมะจึงต้องใช้หุ่นยนต์ที่เรียกว่า Bullbuster ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดครับ Bull ที่แปลว่าวัว กับ Buster ที่แปลว่ากำจัดนะครับ พวกเขาต้องออกไปสู้กับสัตว์ประหลาดด้วยงบประมาณที่มีอยู่จำกัดจำเขี่ยมากๆ พร้อมกับไขปริศนาความลับของสัตว์ประหลาดด้วยว่ามีที่มาอย่างไรครับ ความจริงอ่ะมันยุ่งยากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ บริษัทนามิโดเมะเป็นบริษัทเล็กๆ งบประมาณก็มีไม่มากครับ และด้วยความที่ประกอบการเป็นรูปแบบบริษัทเนี่ย ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีขั้นตอนการทำงานแบบบริษัททั่วๆไปครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสัญญานู่นนี่เอ่ยโอ้ต้องไปขอใบอนุญาตเอ่ยเอกสารต่างๆ ต้องอย่างนู้นนะอย่างนี้นะ ในความเป็นจริงแล้วทุกบริษัทก็มีอะไรแบบนี้กันทั้งนั้นแหละครับ สิ่งที่ดูจะเป็นปัญหามากที่สุดของนามิโดเมะเนี่ยก็คือเรื่องเงินทุนครับ ทุกอย่างมีต้นทุน จะระดมทุนก็ยาก เพราะพวกเขาไม่สามารถเปิดเผยเรื่องสัตว์ยักษ์ให้สาธารณชนเขารู้ได้อะครับ การจะไปของงบประมาณกับบริษัทแม่เนี่ย ทางนั้นก็คอยถามถึงผลประกอบการกำไรเท่าไหร่ เติบโตไหมทำอะไรกันอยู่บ้างฮะ ปกติของการทำธุรกิจนั่นแหละ ทุกธุรกิจต้องดำเนินด้วยเงิน การจะไขปริศนาของพวกสัตว์ยักษ์เนี่ยก็ต้องใช้ทั้งงบทั้งเวลาครับ บริษัทพันธมิตรเขาก็มีธุรกิจของเขาต้องดูแลครับ จะไปร้องขอให้เขาช่วยทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้โดยไม่จ่ายตังค์หรือที่เราเรียกกันว่างานการกุศลเนี่ยใครมันจะไปโอเคครับ นี่ยังไม่นับเรื่องภายในของนามิโดเมะที่มีพนักงานอยู่หลาย generation มากๆครับ รุ่นลุงก็มีมุมมองอย่างหนึ่งรุ่นเกือบๆจะลุงก็มีเรื่องกุ้มๆในอีกแบบหนึ่งไอ้รุ่นใหม่นี่ก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงกันเหลือเกิน hard skill เป็นเลิศแต่ soft skill เป็นศูนย์ปวดหัวสุดๆครับ ใครที่ทำงานบริษัทมาจะรู้ว่าเรื่องแบบนี้มันจริงมากๆเลย อย่างน้อยๆ ที่พูดในเรื่องนี้ผมก็เคยเจอมาครบแล้วครับ ยกเว้นสัตว์ประหลาดนะ ยังไม่เคยเจอ เรื่องนี้ไม่ได้เน้นที่ฉากหุ่นยนต์ต่อสู้กันเท่ๆตามแบบขนบของอนิเมะหุ่นยนต์เรื่องอื่นๆนะครับบางตอนไม่มีฉากต่อสู้เลย ไอ้ที่มีอ่ะก็เป็นส่วนน้อยมากๆเมื่อเทียบกับความยาว12ตอนครับผมว่าฉากต่อสู้อ่ะมันมีแค่ประกอบเรื่องราวในองค์รวมของเรื่องทั้งหมดมากกว่าครับ เสน่ห์อย่างหนึ่งของเรื่องนี้ที่ผมชอบมากๆเลยคือหุ่นยนต์ครับหุ่นยนต์ในเรื่องเนี่ยดูสมจริงสมจังมากๆเลยคือเอาจริงๆแล้วมันคล้ายๆกับเครื่องจักรก่อสร้างมากกว่าที่จะเป็นแบบหุ่นรบอ่ะ คือมันเหมือนกับเอารถแบ็คโฮมาฟัดกับสัตว์ประหลาดอ่ะแต่ที่พูดอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะครับชอบมากเวลาดูแล้วอ่ะมันให้ความรู้สึกว่าแบบ ไม่ใช่แค่ว่าสมจริงอ่ะแต่มันแบบรู้สึกแบบจริง อะไรประมาณเนี้ย บรรยากาศในเรื่องรวมถึงหุ่นยนต์เนี่ยทำให้ผมนึกถึงการ์ตูนหุ่นยนต์ระดับตำนานอย่างเรื่อง Patlabor ครับ Patlabor เนี่ยเป็นการ์ตูนหุ่นยนต์ที่มีบรรยากาศใกล้เคียงกันนะบางตอนเนี่ยหุ่นไม่ได้ออกมาสู้เลยไม่ได้ออกจากโรงเก็บอ่ะนอกจากฉากเปิดกับฉากปิดของเรื่องนะดูหน้าตาหุ่นยนต์มันเท่แต่การขยับการต่อสู้หรือกว่าจะการจะขออนุมัติเอาหุ่นออกมาใช้เนี่ยมันก็มีขั้นตอนการขออนุมัติของเขาอยู่ครับจะยิงปืนทีเนี่ยเวลาเปลี่ยนกระสุนก็ต้องระวังปลอกกระสุนหล่นใส่หัวเพื่อนร่วมงานนะ ป้าบอแต่ชอบ อีกส่วนหนึ่งที่ชอบของเรื่อง Bullbuster เนี่ยคือตัวละครในเรื่องครับผมว่าตัวละครทุกตัวมีเสน่ห์มีความเป็นมนุษย์มากๆเลยแม้ในเรื่องเนี่ยจะไม่ได้มีการขยี้เรื่องราวสาวพื้นเพเจาะลึกอดีตของแต่ละคนจนลงลึกอะไรมากนักแต่ว่าผมชอบส่วนนี้ของเรื่องครับในสังคมเราเนี่ยครับหรือในที่ทำงานเราเนี่ยเราไม่สามารถรู้อดีตพื้นเพเบื้องหลังของเพื่อนร่วมงานของเราได้หรอกครับและบางทีเราอาจจะไปพูดอะไรไม่เข้าที่เข้าทางผิดที่ผิดทางโดยที่ไม่รู้ตัวก็ได้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เสมอครับ เรารู้แต่ว่าอ่ะอีตานี่มันชอบหุ่นยนต์ส่วนคนนี้เลี้ยงหมาหัวหน้าใจดี ลุงคนนี้ฝ่ายบัญชีจุกจิกกิ๊บไอ ลุงคนนี้บ้าพลังแต่ก็ใจดี ไอ้นี่เก่งแต่คุยด้วยยากน่ารำคาญ คนนี้คุยด้วยยากแต่ไม่มีอะไร คนนี้คุยด้วยง่ายแต่เหมือนมีอะไรวะ อุ้ยน่ารัก น่ารัก อะไรแบบนี้ครับส่วนที่เหลือคือเราต้องใช้เวลาค่อยๆทำความรู้จักและก็เรียนรู้พวกเขาไปครับ สำหรับคนที่ทำงานแล้วน่าจะเห็นใครสักคนมาซ้อนทับกับตัวละครในเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ Bullbuster มีการดำเนินเรื่องที่กระชับและขับเคลื่อนเรื่องราวไปเร็วมากครับแต่บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันมีช่วงอืดๆนะเพราะว่าส่วนพูดคุยเจรจามันเยอะครับไม่ได้ซัดกันแบบการ์ตูนหุ่นยนต์ไม่ได้เร้าใจอะไรขนาดนั้นแต่สำหรับผมผมไม่รู้สึกอย่างนั้นนะครับส่วนของการเจรจาเนี่ยแหละมันคือการต่อสู้อย่างหนึ่งเลยบางช่วงเนี่ยลุ้นแบบเกรงกล้ามก้นกันเลยทีเดียวครับแบบตรงนั้นก็วิกฤตตรงนี้ก็วุ่นวายที่ตรงนู้นก็หายนะมันจะไปรอดจริงเหรอวะไอ้บริษัทเนี่ยดูแล้วให้อารมณ์ประมาณเราเข้าไปเห็นบริษัทเล็กๆที่เขามีอุดมการณ์มีความตั้งใจประกอบกิจการที่จะสร้างประโยชน์มีจิตใจที่ดีงามมีบุคลากรที่มีเสน่ห์และมีความสามารถแต่ บริษัทที่แสนอบอุ่นนี้มันร้อนเงินครับ ชักหน้าไม่ถึงหลัง รายได้ก็แทบจะประคองธุรกิจไปไม่รอดครับ ทรัพยากรที่มีมันก็น้อยนิด แถมโดนกดดันทั้งจากลูกค้า ทั้งจากบริษัทที่สนับสนุนทุนด้วย จะว่าไปผมชอบฉากนี้มากเลยนะ ตอนที่คิดจะ rebranding บริษัทครับ แล้วก็ไปจ้างบริษัทที่เขาวางคอนเซปต์ออกแบบโลโก้ใหม่ คิดกลยุทธ์สร้าง brand awareness บริษัทที่รู้จักกันเขาคิดให้ราคามิตรภาพเลยนะ พอตะลุงฝ่ายบัญชีเห็นถึงกับร้องกรีดลั่นออฟฟิศครับทำไมมันแพงจังฟ้า ก็เรียนมาค่อนข้างเยอะเลยครับประโยคที่โดนสุดๆครับ ใครเป็น graphic design น่าจะเคยเจออะไรแบบนี้เนอะแบบคนรู้จักมาขอให้ออกแบบโลโก้ให้พอเรา quote ราคาไปก็ร้องโอ้ยทำไมมันแพงจังคือก็เรียนมาครับ <laughs> หรือคนที่เขียนโปรแกรมโปรแกรมเมอร์ก็อาจจะมีคนรู้จักมาขอให้ช่วยทำเว็บให้หน่อยทำแอปให้หน่อยทำฟรีได้ไหมฟรีก็บ้าแล้วครับ <laughs> ก็เรียนมาครับคือพี่ต้องเข้าใจหน่อยนะครับความรู้มันไม่ได้ออกมาจากกำแพงบ้านนะครับครับค่าเทอมค่าไฟนี่ต้องใช้เงินจ่ายทั้งนั้นเลยนะครับ <laughs> พี่จะให้ผมทำฟรีกลับให้ผมเลี้ยงครอบครัวเลยเหรอครับ <laughs> เฮ้ยพูดแล้วมันขึ้นฮะ ในอีกทางหนึ่งฮะนามิโดเมะเนี่ยต้องต่อสู้กับความอีหยังวะของระบบทุนนิยมแล้วก็ปากท้องความมั่นคงของตัวเองและของบริษัทครับแต่สมมุตินะครับหากพยายามจะทำให้บริษัทอยู่รอดแต่ภายในกลับถูกเปลี่ยนไปจนมันไม่ใช่บริษัทที่เรารู้จักและเราก็จำเป็นต้องทอดทิ้งอุดมการณ์เดิมที่เรามีไปเนี่ยเราจะเรียกว่าบริษัทเราอยู่รอดอยู่อีกไหมครับน่าคิดเหมือนกันนะครับ ถ้า part ของสัตว์ประหลาดเป็นการต่อสู้สไตล์แฟนตาซี part ของการทำงานในเรื่องนี้ก็เป็นการต่อสู้ในชีวิตจริงที่เราท่านๆต้องได้เจอกันครับสังเกตดูนะครับสู้กับสัตว์ประหลาดยังไม่ยากเท่ากับสู้กับคนด้วยกันเลยแล้วนี่มันก็คือความจริงที่โคตรจริงในเรื่องนี้ครับเรื่องนี้มีฉายให้ชมใน YouTube ช่อง Ani-One Thailand มีครบ 12 ตอนเลยครับแถมตอนนี้มีพากย์ไทยออกมาแล้วด้วยนะไม่อยากให้พลาดครับเป็นการ์ตูนน้ำดีจริงๆครับครั้งหน้าจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องอะไรสนใจเรื่องไหนแนะนำผมได้ในช่องคอมเมนต์นะครับใครชอบช่วยกดไลค์หากโดนใจช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ